โอเคครับต่อมาครับรถธรรมดาที่สองศูนย์หนึ่งจากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางพิษณุโลกครับ วันนี้รถมาช้านิดหน่อยครับอ่า สำหรับสองศูนย์หนึ่งออกบางนาและบางนีหอกายนงกระกบตะพานหินห้วยเกตหัวโลวังกบพิจิตรห้ารอบบางกระทุ่มแม่เทียบบ้านใหม่ไปทางพิษณุโลกครับ อันต้อมไม่ได้เบอร์อะไร อันต้องครับ สี่สองสองศูนย์ครับ
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาขบวนสถานีจะลงสถานีบางนาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดที่ลงชานชาลาที่สิบขณะนี้เป็นขบวนธรรมดาที่ขึ้นขบวนที่สองศูนย์หนึ่งโดยส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลกที่เกิดจากการโดยสารและทุกท่านที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนนี้ว่าจากสถานีบางนาไปแล้วจะอยู่สถานีโดยสารที่สถานีหอการสถานีดงตะโกสถานีตะพานหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเคแล้วครับมาสองศูนย์หนึ่ง โอเคไปนะโอเคสองสองสองศูนย์หนึ่งครับอ่า